มันน่าจะมาจากกาฬสินธุ์รู้เลยว่ามาจากกาฬสินธุ์
แล้วป้ามาจากไหน
สมุทรสาครตัวยุพินไหนคืออยู่อยู่สมุทรสาครมนุษย์ของเราเนี่ยต้องการการพักผ่อนแต่ปลาเนี่ยเขาไม่เคยหลับพอเวลาที่คุณไม่ได้พักผ่อนนานๆเนี่ยมันเกิดอะไรมันล้า โคตรแป๊กเลยอะ
ว่าแล้วว่าต้องมาปลานิลมาแน่
ใช้น้ำปลาร้าแม่บุญล้ำอย่าลืมเขย่านะครับ
มันกรุบมากเลยค่ะกรุบมากเลยค่ะ
กรุบมากเลยค่ะ
จริงใจมากเลยอ่ะ อันนี้เหมือนผมสอนจระเข้ว่ายน้ำ <laughs> เขาเป็นเชฟเขาเป็นพ่อครัว ปลาร้าทรงเครื่องนะครับ อืม มันละมุนเหรอพี่สดชื่นมากเลยอ่ะคือต้องบอกว่าเป็นรสชาติที่ไม่เคยกินที่ไหนมาก่อนอืมอร่อยแล้วอ่ะ เฮ้ยอร่อยจริงๆว่ะ
You don't wanna know.